ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับ สถิติจากงวดที่ออก 78 นะครับ ทั้ง 2 สูตรงวดแรกมีชนกันอยู่ 4 ตัวนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข 7 ชนกันอยู่ 3 ตัว 968 นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข 9 ชนกัน 3 ตัว 847 นะครับ ออก 79 ชนกัน 4 ตัว 4103 นะครับ ออก 17 ตัวที่เข้ามาคือเลข 1 ชนกัน 4 ตัวนะครับ 0769 นะครับ ออก 60 หลัก 10 นะครับ ชนกัน 2 ตัว 1 กับ 4 นะครับ ออก 42 เลข 4 เข้ามา ชนกัน 3092 นะครับ ออก 31 ชนกัน 2 ตัว 8 กับ 9 นะครับ ออก 89 หลัก 10 นะครับ เลข 8 ของงวดที่ผ่านมานะครับ ถ้า 2 สูตรนี้มาชนกันจะชนกันอยู่ 3 ตัว 214 นะครับ กับผลรางวัลที่ออก 21 ตัวที่เข้ามาคือเลข 2 อันนี้เป็นสถิตินะครับ เป็นอดีต ปัจจุบันนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ สูตรที่ 1 นะครับ สูตรนี้ของงวดที่แล้วนะครับ ลงเทียบชนไว้กับอีก 1 สูตรชนกันที่ 5 กับ 8 นะครับ ตัวชนผิดนะครับผลรางวัลที่ออก 21 หลัก 10 นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข 2 สูตรที่เอามาชนผิดนะครับ เราก็พักไปเอาสูตรที่เข้ามาเป็นแนวทางต่อนะครับ ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับ ก็จะเป็นหลักพันนะครับ ตัวแรกแล้วก็หลัก 10 บน หลักหน่วยบน แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่ 1 นะครับ หลักพันก็คือเลข 7 นะครับ 10 บนเลข 3 หน่วยบนเลข 6 แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่ 1 นะครับ เลข 1 7บวก3เป็น 10 10บวก6เป็น 16 16บวก1เป็น 17 นะครับ ได้เลข 7 ตัวแรกลบ3นะครับ เหลือ 4 บวก 6 เป็น 10 นะครับ บวก 3 บวก3เป็น6 7 4 0 3 6 1 สิงหาคม67นะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ สูตรนี้หลัก10ล่างนะครับ สูตรที่2นะครับ สถิติจากงวดเดียวกันนะครับ เป็นตัวเลข5ตัวเหมือนกัน ของงวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้ลงเทียบชนไว้กับอีก1สูตรชนกันที่เลข1กับเลข4นะครับผลรางวัลที่ออก 2 1นะครับ เลข2เข้ามา ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรตัวแรกก็จะเป็นหลัก10ล่าง หลัก10เลขหน้าครั้งที่2แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งแล้วก็บวกด้วย1คงที่10ล่างนะครับเลข2 10หน้าครั้งที่2เลข1หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับเลข8แล้วก็1คงที่2บวก1เป็น3 3บวก8เป็น11 11บวก8เป็น19 19บวก1เป็น20นะครับได้เลข0เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับ2 3 4นะครับได้เหมือนเดิมนะครับ1สิงหาคม67จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ กับสูตรนี้นะครับหลัก10ล่างนะครับถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับ ระหว่าง2สูตร ตัวที่ชนนะครับเลข7ไม่มีนะครับมีเลข4มีเลข0มีเลข3ชนกันอยู่3ตัวนะครับ0 3 4นะครับ ชนกันอยู่3ตัว1สิงหาคม67นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับหลัก10ล่าง0 3 4นะครับจะมีมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับหรือจะลองจับคู่ดูกับหลักหน่วย ที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ หลักหน่วยล่าง2สูตรเทียบชนชนกันที่ เลข7นะครับ กับหลัก10สูตรนี้ลองจับคู่ดูนะครับเผื่อว่าใครชอบนะครับ0 3 4 จับคู่ก็จะได้3คู่ชุดนะครับ ก็จะมี 07 37 นะครับ 47 นะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับ จะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชม การตัดสินใจนี้ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ว่าถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ หรือจะพิจารณาไปกับสูตรเลือกคู่คี่นะครับ ถ้าสูตรคู่คี่ไปต่อนะครับ สูตรเลือกคู่คี่ที่ลงให้นะครับ เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหลัก10ได้เลขคู่นะครับ ในนี้ก็จะมีเลข0กับเลข4นะครับที่เป็นเลขคู่ ส่วนเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับ ได้เลขคี่นะครับ เลข7นี้ก็เป็นเลขคี่นะครับ ถ้าคัดตามสูตรคู่คี่ก็ 07 นะครับ 47 นะครับ 2 คู่ ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ มาไม่มาไม่มีใครรู้นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ